จระเข้คาบงูเหลี่ยมไปอย่างเงี้ย
อืม
ดูตลกสาวน้อยน่ะ
เออ ทุกๆวันมันไม่
แค่จระเข้ข้ามงูเหลือมนี่รู้เลยนะว่าเป็นใครมันมีคนเดียวนะ
ทุกๆวัน
อืม
ทุกๆวันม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 ันไม่เหมือนกัน คนดูเยอะเยอะ ด้วย รู้ไหม
แต่เจ้าของยัง
เขาบล็อกมาสองเฟซแล้วนะ
บล็อกอะไร
เอา
บล็อกเฟซ
เอา
จูดี้สตูดิโออ่ะ
ไป ไป
สามแล้ว
สามแล้ว
อืม
เอามากับอะไรดีๆนะ
พอตูดยายเว้ยแหละโดนบล็อกหมดละ พี่ฮะ เนี่ยอันนี้สารคดีสัตว์โลกที่ที่เขาดูทุกวันใช่ไหมเป็นเพราะสารคดีสัตว์โลกเนี่ยพี่เอ็ดดี้ก็ <laughs> นี่ตัวอะไร
งูทำทาน งูทำทานออกลูกเป็นไข่หรือเป็นตัว
นี่พอหลอด พระเอกไอ้หนุ่มหน้ามนคนหน้าซื่อ
ไอ้พ่อวันนี้พ่อ
อ้าว
พ่อ
พระเอกหนุ่มเสียงกาลเวก
เอก
บ้าวเอก
นาคู
เพชรหนองเอก
เพชรน้องคู
เพชรหนองคู
วันนี้แต่งไหมครับเนี่ย
จาก
หนุ่มหมอลำเสียงกระเวกเอกเพชรหนองคู
อ้าวปวดปวดแต่มันจิบ่ได้ขึ้นเวทีเนี่ย
พี่พี่ก็
ต้องออกไปร้านค้าเขาเพราะว่าเขาต้องเปลี่ยนบทให้ลูกค้าอยู่
อ๋อเอ๊ะเงาะเดี๋ยวเงาะหา
เออให้มันออก
เงาะหาให้ใช่เพราะว่าบอสจะถ่ายคลิปด่วน พ่อแต่งตัวเลย เดี๋ยวจะถ่ายคลิปโปรโมทเพลงเขาจะทำท่าเมา
อ๋อ
พ่อ
คนทำมันก็อยากเป็นคนธรรมดาเอาหูดังแท็กซี่หูอะไรได้พี่แบบว่า
บ่หายใจลงบ่บ่ทู
วันนี้วันนี้เล่นตลกไหมวันนี้
นะ
วันนี้เล่นตลกไหม
เออแม่มันหน่อยมันยืนบังกล่อง เพื่อ
ใครบอกว่าเป็นตลก
ชีเดีย
เป็นอะไร
ก่อน
ซุป
ซุปซุปอะไร
ทำไมแต่งตัวไม่ให้เกียรติกับ ช่อง YouTube เลย
เออ
ฮะ
พีเอสดีเนี่ย
ดาราช่องหลัก
ให้ให้เกียรติช่องดีเลิศประเสริฐศรีหน่อย
ให้เกียรติช่อง YouTube หน่อยครับ
งานหัว
ขอร้องเถอะครับ ใส่เสื้อให้หน่อย
เพราะในเพิ่นงานหัวรถเลยแล้ว
ฮะปวดข้อ
พี่ดีว่า
บอมันขึ้นเหนียวใส่ออกก็ได้นะ
<laughs>
ถอดใส่ก็ได้มันนี่ปวดข้อแห้ง
แม่เอาออกได้อยุ่แต่ว่าบัตรเอาเข่าเฝ้าเขา
หาดงบ่พอ
เออ
หาดงบ่พอถอดใส่บ่ได้มันนี่เล็กกันแห้ง
ยายเบิ่ง
อ่าเนี่ยแต่งตัวให้เกียรติ YouTube แล้ว
เออ
อ้าวปอมแปม
บ่ปืนป้อนหันหลัง
เพียดี้นี่นางเอก เอ็ม วี เรา โอเคไหม
บู
พี่เอ็ดดี้เปลืองตัวหน่อยนะ
ไม่สบาย
พี่เอ็ดดี้เปลืองตัวหน่อยนะ เปลืองตัวหน่อยนะไหวเหรอ
เปลืองตัว
กับลูกสาวไม่มีปัญหา
ไหว
ผมมาโปงไม่แต่พอ
พ่อจัดให้
ไหนหันหน้ามาดิ
ปอกบ่หล่อน
หันหน้ามาหน่อยว้ายน่ารักอ่ะ
เอาขึ้นอยู่ได้เว้ย
อุ้ยกันเป็นปอกเบิร์ดกูจองเจ้าเลย
เออ นะ
มันมากินจาวบักเผา
เออ
อุ้งยิงไปที่ไหนมาอุ้งยิงมาบังเงิน
ยายก่อนมันแข็งแรง
เออ โอ้ย ไม่เอาเอาวิก
เอาวิ
เอาวิก
มองไม่ใช่หรอก
เป็นไรทำอะไรมา
ผมโค้งหวาน
เอาเมื่อวานไปนั่งเก้าอี้
ทำไม
เก้าอี้มันเก้าอี้เก่าแล้วไงมันมันมันจะหมดสภาพแล้วแหละทีนี้แกก็นั่งแล้วก็ทอดทะเนิงอย่างเงี้ย
พัฒนึงพะนะ
มันก็หักแจ๊ลงหักแจ๊ลงทีนี้เอามือค้ำ
ฮัก เออ
ค้ำบัดค้ำไม่ถือกัน
เออ
ไม่ถือถนนคอนกรีต
เออ
มือผัดหลุยตกไปในคลองหุ่น
หัว
หงายแจบแบบเข้าในกอไผ่
หัวน้ำตาก็จิบ
พี่เอ๋ยเมื่อวานนั่งสมน้ำหน้า สุดยอดเลย
ไม่สงสารเหรอ
ไม่สงสารนั่งสมน้ำหน้ามันเพราะว่าเราเตือนแล้วไงเราปูเสือให้นั่งมันไม่นั่ง
โอ้ย
เราสมน้ำหน้ามันแบบว่าอิ่มเต็มแบบ จุใจ
แต่ว่าสะใจก็น้อยไปใช่ไหม
เต็มอิ่ม
จะพูดว่าย้อเย้ยมันก็น่าเกลียดนะแต่ว่า
เออแต่ก็สมน้ำหน้าไปแล้ว
ซ้ำเติมอย่างนี้ไหม
ผู้สาผู้สาให้นั่งแล้วให้นอนแล้ว
เราก็บอกว่ามานั่งมานั่งน้ำกันท่าใหญ่ใส่เราซะแล้ว
เออ อืม
อ่า
เออ คนอยากนั่งเก้าอี้อ่ะ
เออ
แกะบัดเดียว
เออ
ไหลลงมาเลย
สามนาทีพูดไม่ออก
อืม
จุก
จุกเลย
หัวหัวฟาดก็จิบ
หัวฟาดอะไรนะหัวฟาดกับมัน มองซีเมนต์ถนน
ขอบซีเมนต์หรืออะไร
อ่ะว่ากันไป
เราเราเราจุกไปตำรวจ
เออ
ก็หูว่าเราจุกพวกเราเรา เอาจะไหนจะพนังจมแล้ว จะมีชัวชาติสารเลวขักเอา
เออ
ลุกขึ้นมาแล้วก็โตลงอีกนะประมาณ
อืม
กูตายในนั่งมันมานั่งเนี่ย
เออ
มันยังไม่ถือ
เออ
มันกระคูบเอาว่าท่านเนี่ย มันคูบน้ำบ่
เชิญ
กูจะมาเรื่องกี่
อ่ะไปหาน้องอุ๋งอิงกันหน่อย
อุ้ยเป็นราคายุคข้างหลังอะ
เจ้าตัวหลาด้วย
แต่ว่าในร่ม
นี่แหม่บอก
หนูนั่งหัวว่าสัน
ให้เจ้าอ่อนเฮ้ยหมอกี้กระดูกได้ป่ะนะว่าล่ะเจ้าก็ว่าเป็นญาติ
เพราะว่าเป็นไหนลงที่หลังไงแม่ก็เลยว่าในลงหัวว่าสัน
แต่มันก็จะมีประตูของเงี้ยได้จ้าต่ออะไรนะไก่สกาวเรือน
อืม
เบิดพอดี
แม่นหยัง
โตอันลอยจ้ะ
มันเป็นจอกอีหยังของกูอีก
มองกูจะไหนจะมันก็มาถอดร้อย
อย่าเป็นไป ต้องอีกฮะ
นะคะบรรยากาศมากหน่อยกับว่าสั่ง
เอาเอาออกด้วยเอาติ๊กเกอร์ออกด้วย เอาติ๊กเกอร์ออกให้พี่ด้วย แล้วเอาน้ำใส่สักครึ่งขวดแล้วก็ถ่ายเงาะก่อนเลย
ผู้ใดบ้านนี่ไม่ได้กินกี่ดังเหรอ
เอาพี่ต้นเตรียมตัวเป็นนายแบบให้ผม ถ้าเมา ถ้าเมา
เมื่อเอื้อนเราได้พี่น้อง
เอาผมมูฟูด้วย
สี่เด้อพี่น้องเด้อ
เอาน้ำใส่พี่ครึ่งหนึ่งเออเอาน้ำใส่พี่ครึ่งหนึ่ง
ยี่สิบสี่เดือนนี้เด้อพี่น้องอื่นเด้อ อย่าลืมเด้อพี่น้องเก้าโมงเช้าเด้อ อ่า เอาม่วงบ่
ช่องอะไรช่องอะไร
สาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด
เออ
เก้าโมงเช้า
แม่นหยังเพลงหยังละบัดนี่
ยืนหนึ่งมันเขา
อืม
กินมากระบอกแม่โอ้ยืนยืนหนึ่งมันเขายืนเมามันอาย
อืม ติดหนึ่งมาแรง
ติดติดแน่นอน
คัดทีหนึ่งมาแรงเสียสามพันเด้นี่
ว้า
พ่อป่ะ
เสียสามพัน
เดี๋ยวสัมพันธ์ให้บอสทางวันหน้าเวที
แมน
ขออย่าไปเติมน้ำ
ไปเดินหน้าเวที
แมนครับ
เออ
สามพัน
ให้
อ่าหนึ่งมาแรงดิ
น้ำอะไรก็ได้
เอาเย็นๆนะ
อ่าครับ ค่อยรุ่นค่อยรุ่นมือพี่น้องค่อยเชียร์
โอ้ยน้ำธรรมดาก็ได้ อืม
ค่อยแช่ ตอนนี้ก็เป็นฉากพอไปอีกพอไปอีก
มาเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่ก็จะ เอาไปละ มากินข้าวยัง อ่าเดี๋ยวคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมไปถ่ายคลิปให้บอสโจก่อนนะครับไปถ่ายคลิปโปรโมทเพลงยืนหนึ่งแม่นเขายืนหนึ่งอะไรนะ
ยืนหนึ่งมันเขา
ยืนเมาแม่นอ้าย
ยืนมองมันไอาย
อ่าแปลว่าอะไรพี่ต้น ภาษากลางแปลว่าอะไรยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอ้าย
ยืนหนึ่งก็ให้เขา
ยืนหนึ่งให้เขาไป
เข้าไปยืนเมาคือ
ให้เรามา
พี่นี่แหละ
อ๋อ
นี่นี่เรียนเมา
มาคนแรกเลยเดี๋ยวเราแป๊บหนึ่งนะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปขอยังยังไม่พอแป๊บนึง
พร้อมยัง อ่ามาเลยคนแรกเลยเร็วๆ เดี๋ยวถ่ายโปรโมทคลิปโปรโมทก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ไปแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า
เอาใจคนนี่เอาใจคนนี่เขาเนี่ย
ปาสวัสดีครับ ฮะ
เอาใจคน
ทุกคน ทุกคนที่ผมเจอ
ที่แดงหนาก็
ไม่ต้องดีมากเอาแบบเมาๆเดี๋ยวพี่ต้นเต็นท์อยู่ไหนพี่ต้น ได้ได้เดี๋ยวผมไป โอเคโอเคครับแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ